พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 8 และข้อที่ 10 ถึง 11 บันทึกว่า พระบิดาของเราทรงได้รับเกียรติ เพราะเหตุนี้คือเมื่อพวกท่านเกิดผลมาก และเป็นสาวกของเรา ถ้าพวกท่านประพฤติตามบัญญัติของเรา ท่านก็จะติดสนิทอยู่กับความรักของเรา เหมือนอย่างที่เราประพฤติตามบัญญัติของพระบิดา และติดสนิทอยู่กับความรักของพระองค์ เราบอกสิ่งเหล่านี้กับพวกท่านแล้ว เพื่อให้ความยินดีของเราอยู่ในท่าน และให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยม ข้อคิดจากพระวจนะ ความยินดีที่เต็มเปี่ยม 1. มาจากชีวิตที่เกิดผลมาก ถวายเกียรติพระเจ้า 2. มาจากการประพฤติปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้า 3. มาจากการติดสนิทเข้าสนิทในความรักของพระเจ้า พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ